วันนี้เวลา 7:57 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปยังวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในพิธีถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยครบ 108 ปี โดยมีผู้บังคับการและคณะครูวชิราวุธวิทยาลัยเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้มีผู้แทนจากองค์กรต่างๆ อาทิ มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา วชิราวุธวิทยาลัย การรถไฟแห่งประเทศไทย และสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย ร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วย เมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ทรงนำผู้เข้าร่วมพิธีขับร้องเพลงชาติไทย จบแล้วประทานพระดำรัส ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติแก้ไข พระราชบัญญัติธง เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2460 กำหนดให้ธงแถบริ้วสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินแก่ หรือสีขาบ เป็นธงชาติไทย เรียกว่าธงไตรรงค์ เพื่อแสดงถึงเกียรติศักดิ์ของประเทศสยาม ทัดเทียมอารยประเทศ และสะท้อนถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประเทศสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ธงไตรรงค์ได้ขึ้นสู่ยอดเสากระโดงเรือเอ็มไพร์เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นพาหนะที่กองทหารอาสาไทยโดยสารไปประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการรบกับฝ่ายสัมพันธมิตร และเมื่อสิ้นสุดสงคราม ธงไตรรงค์ได้โบกสะบัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางธงชาติของประเทศผู้ชนะสงคราม เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ประเทศสยามได้รับโอกาสแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม และได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้ง องค์การสันนิบาตชาติ ซึ่งพัฒนามาเป็นองค์การสหประชาชาติในปัจจุบัน สำหรับความหมายของธงไตรรงค์ปรากฏในพระราชนิพนธ์เรื่อง เครื่องหมายแห่งไตรรงค์ โดยสีแดงหมายถึงชาติและประชาชน สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินขาบหมายถึงพระมหากษัตริย์ สะท้อนถึงพระราชอุดมการณ์สร้างรัฐชาติสมัยใหม่ ด้วย3สถาบันหลักที่ค้ำจุน และเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยให้มีความสมัครสมานสามัคคี ธงไตรรงค์จึงนับเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของชาติไทย และเป็นอนุสรณ์สำคัญที่ประกาศเกียรติภูมิของไทยในเวทีนานาชาติ อันเป็นพระปรีชาญาณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยแท้